정용화, 이종현, 장민혁 และ이정식
สวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะฮะและนี่คือ ซี เอ็นบลู นะ
สวัสดีครับพวกเรา
ซีเอ็นบลู ครับ สวัสดีครับผมจงซุนเบสครับคิดถึงจังไร
ผมจงยอนรักเรนกีตาร์ครับ
โอ้
สวัสดีครับผมยงวะ런랑레렌 기타ครับ แคนไทยน่ารักจังเลย
สวัสดีครับผมมินยองกิมรองครับคิดถึงแทนชัยจังเลย
ใจละลายเลยทีเดียว อ่ะครับผมเอาอย่างนี้ผมเชื่อว่าชาวบอยส์นะครับทุกคนคงจะคิดถึงเขามากๆเลยใช่ไหมใครคิดถึงเขาบ้างครับชูมือหน่อย
보고 싶었다, 보고 싶었던 분들.
Yeah, they all miss you so much.
รักคุณครับ
เอางี้จะถามถึง ซี เอ็น Blue ว่ามีอะไรมาพูดถึงหรือว่ามาอ่าพูดคุยกับแฟนๆเขาหน่อยที่แบบไม่ได้เจอมานานมากๆเลยนะฮะ
네, 어, 일 년 만에 또 태국을 오게 됐는데, 어, 태국 같은 경우에는 이렇게 자주, 어, 그리고 오랫동안 계속 오고 있어서 굉장히 감사하고 앞으로도 쭉, 어, 태국에는 계속해서 공연과 활동을 하고 싶습니다.
ก็ก่อนอื่นเนี่ยนะครับก็รู้สึกขอบคุณและก็ดีใจนะครับที่รู้ว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยติดตามพวกเรานะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยก็หวังว่านะครับที่
ครับ อืม
ซีเอ็นบลูเนี่ยจะได้มีโอกาสที่จะเปิดคอนที่จะมาพบปะกับแฟนๆชาวไทยมามีโอกาสแสดงนะครับดนตรีให้พวกเราได้ฟังได้ชมกันตลอดเลยครับ
ครับ โอเคนี่นะฮะเมื่อปีที่แล้วนะฮะผมเองได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมสนุกมากๆเลยนะฮะ
작 년에 엠씨분이 콘서트에 직접 보러 가셨었어요. 엄청 재밌었습니다.
อ๋อ อ๋อซึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
내일도
คือ
내일도 오신다고. พรุ่งนี้มาไหมฮะ
พรุ่งนี้ไปครับไปครับ
내 일도 갑니다.
อ๋อขอบคุณครับเออขอบคุณครับ Can't stop ขอบคุณครับโอ้โหเอางี้ขอเก็บไว้กระเป๋าก่อนเก็บไว้กระเป๋าก่อนครับ
주머니에다 가 보관하겠 다고
คืออย่างนี้ คือ คือเมื่อกี้ที่พูดถึงนะฮะคือว่าครบรอบคือหนึ่งปีพอดีเลยนะฮะตอนที่เราจัดคอนเสิร์ตมานะฮะซึ่งจะถามว่าคือที่ผ่านมานะฮะหนึ่งปีที่ผ่านมาทาง ซีเอ็นบลู เองนะครับมีแบบรู้สึกว่ามีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างครับผมอยากให้พูดถึงนี้หน่อยครับ
어, 일단 큰 변화라고 하면은 어, 음악이 많이 바뀐 것 같고요. 이때까지는 좀 uptempo의 좀 디스코 분위기 그리고 신나는 곡이 많았다면 어, 저희도 이제 일 년 일 년 이제 한 해 한 해가 거듭되면서 좀 어, 음악 자체도 좀 그 전에 비해서 좀 차분해진 것 같아요. 네.
ก็ถ้าหากว่าสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงจากแต่ก่อนเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีของพวกเรา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นดนตรีที่ tempo ที่เร็วออกแนวดิสโก้ออกแนวสนุกสนานนะฮะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับดนตรีของพวกเราเนี่ยก็จะออกแนวใจเย็นลงขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะฮะ
네. 그리고
그대로 통역했습니다.
네.
차분해졌다니까 웃네요. 예.
또 일 년 전에 태국에서 공연했을 때보다 지금 또 오늘 내일 공연하는 데까지 있어서 중간에 많은 공연들을 또 하고 왔기 때문에 내일 더 멋진 어, 공연 무대에서 저희 씨엔블루를 보실 수 있을 것 같아요.
แล้วก็หลังจากคอนเสิร์ตเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ในระหว่างจนถึงวันนี้เนี่ยก็มีการแสดงคอนเสิร์ตมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือในการแสดงที่มีการพัฒนามากขึ้นนะครับ
ครับ โอ้โหทุกคนรอคอยนะฮะพรุ่งนี้ใครไปบ้างครับยกมือหน่อย
내일 가 실 분들
โชว์ให้เราดูหน่อยว่าพรุ่งนี้ใครจะไปบ้าง
내일
ขอบคุณครับ
นี่ น่ารักมากๆเลยนะครับผมต้องพูดถึงนะฮะนอกเหนือจากคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผม สองพันสิบสี่ ซีเอ็นบลู Live Can't Stop Concert แล้วนะครับผมอยากจะให้อัปเดตผลงานกันทีละคนก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามีผลงานอะไรที่จะมาอัปเดตให้กับแฟนๆชาวไทยทุกคนได้ทราบกันครับ
자
공연 외에 일단 태국에 맛있는 음식들이 많잖아요. 태국의 맛있는 음식들을 지금 호텔에서도 계속 먹고 있는데 좀 더 새로운, 좀 더 맛있는 음식을 조금 부탁드렸어요. 로컬 분들한테. 그래서 기대하고 있습니다.
ก็จริงๆแล้วก็สำหรับผมเนี่ยก็คือเรื่องอาหารครับเพราะว่าจริงๆอาหารไทยเนี่ยผมเองก็สั่งกินที่โรงแรมอยู่ตลอดนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะบอกทางสตาฟทีมงานไทยนะครับว่าขออาหารแบบแปลกใหม่นะครับที่อร่อยกว่านี้นะครับก็ตอนนี้ผมกำลังคาดหวังนะครับ รออยู่ครับ
อ่าแฟนๆ
뽕파 퐁커리
ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่
제일 좋아.
ชอบชอบที่สุดครับ
เตรียมตัวให้พร้อมนะฮะใครทำใครใครทำเป็นบ้างครับใครทำเป็นอร่อยไหม
ปูผัดผงกะหรี่요리할 줄 아시는 분
일로 오세요.
มาเลย
มีโอกาสต้องทำให้กินนะครับนะโอเคครับคนต่อไป โอ้
따로 이렇게 준비하고 있는 건 준비하고 있는 건 아니고 그냥 호텔 헬스장에서 운동하고 여기 태국 하면 또 마사지 유명하잖아요. 그래서 마사지도 받고 그리고 즐기고 있습니다.
สำหรับผมเนี่ยก็ไม่ได้มีวางแผนอะไรนะครับก็ เล่นฟิตเนสในโรงแรมนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเมืองไทยเนี่ยก็ต้องเป็นไทยมัสซาจนะครับก็
네, 어, 저도 그 일정이 좀 일정이 좀 빠듯해가지고 어, 휴가를 즐기지 못하지만 어, 내일 팬분들과 좋은 추억을 만들 계획입니다.
สำหรับผมเนี่ยนะครับสำหรับสเกจครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เวลาจะแน่นก็อาจจะไม่ได้ท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าก็อยากจะสร้างความประทับใจความทรงจำดีๆกับแฟนๆของผมครับ
네. 어, 정말로 지금 어, 오늘도 그렇고 어제도 그렇고 태국 음식을 계속 먹었어요. 끼니 때마다 너무 맛있더라고요. 팟타이도 그렇고 어, 아까 말한, 말한 폼팝 품커리, 네, 그것도 너무 맛있고, 에, 진짜 매번 이제 어, 타이 음식을 끼니 때마다 먹고 있는데 너무 그걸로 힘이 나기 때문에 어, 내일 무대 위에서 그 힘을 다 쏟도록 하겠습니다.
สำหรับผมเนี่ยนะครับก็อาหารเลยครับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับทุกมื้อก็ทานอาหารไทยนะครับไล่ตั้งแต่ผัดไทยนะครับรวมไปถึงปูผัดผงกะหรี่ที่เขาว่านั่นนะครับก็ก็จะทานอาหารไทยที่อร่อยอย่างนี้ทุกมื้อนะครับแล้วก็จะเก็บพลังงานเหล่านั้นไว้ไปปลดปล่อยเต็มที่ในวันพรุ่งนี้ครับ
โอ้โหเต็มที่ซะขนาดนี้นี่นะครับเราได้พูดถึงแต่ละคนชอบอะไรไปบ้างนะฮะแต่ว่าพูดถึงผลงานกันบ้างดีกว่าฮะมีอะไรอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันไหม
어, 저 같은 경우에는 어, 솔로 앨범을 준비를 하고 있고요. 네, 언제인지는 모르겠지만 일단 열심히 또 씨엔블루와는 또 다른 스타일로 그리고 어, 또 다른 멋진 아티스트 분들과 뭐 교류를 하던가 네, 그런 식으로 많이 생각 계획을 하고 있습니다. 네, 많이 기대해 주셨으면 좋겠습니다.
สำหรับผมยงฮวานะครับก็ กำลังวางแผนเกี่ยวกับการออก โซโล่นะครับออกเดี่ยวนะครับแต่ว่า แต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรนั้นเนี่ยก็คงจะต้องติดตามกันนะครับซึ่งก็วางแผนไว้ว่าอาจจะเป็นในเชิงว่ามีการแสดงโดยที่มีความ featuring กับคนที่นักร้องท่านอื่นหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็อยากให้ติดตามครับ
อืมนี่เลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงจะรอคอยนะฮะอยากฟังผลงานโซโล่เดี่ยวของเขาไหม
빨리 듣고 싶으신 분 네.
별로 없으신 것 같은데요.
เหมือนว่าไม่ค่อยมีเลยนะครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
นะโอเคนะครับผมอันนี้พูดถึงนะฮะต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับรางวัลที่เขาเพิ่งได้รับมานะครับผมในงานประกาศรางวัลอิงเย่ไทยนะครับผมกับรางวัล Best Band Award นะครับ ที่ประเทศจีนนะครับอยากจะพูดถึงว่า ความรู้สึกในการรับได้ได้รับรางวัลนี้แล้วก็มีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจยังไงบ้างนะฮะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังก่อนครับ
우선 또 중국에서도 저희 Can't Stop이랑 그 전에 I'm Sorry를 너무 많이 사랑해 주셔가지고 또 그렇게 뜻깊은 상을 받게 돼서 너무 기분 좋고 너무 영광이었고요. 그 다음 또 저희 말고도 뭐 저 한국 아티스트들도 있었고 거기 또 중국의 유명한 아티스트들도 정말 많아서 얼굴도 볼 수 있고 같은 무대도 볼 수 있는 그런 좋은 기회였던 것 같아요. 다음에는 태국에서도 좀 그런 의미 있는 시상식에 저희가 갈 수 있도록 열심히 하겠습니다.
ก็สำหรับการได้รางวัลที่ได้รับที่ประเทศจีนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะ Can't Stop แล้วก็ I'm Sorry ต่างๆเพลงที่ได้รับความ ตอบรับจากแฟนๆอย่างดีนะครับแต่ว่านอกเหนือจากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็คือ ตอนที่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยก็ได้เห็นศิลปินท่านอื่นๆที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็รวมถึงศิลปินที่มีชื่อเสียงของจีนด้วยก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นเวทีอะไรเงี้ยนะครับก็หวังว่าในอนาคตคงจะมีโอกาสที่จะเข้าร่วมแล้วก็รับรางวัลสำหรับ
ครับ ครับ อืม
Music Award ในเมืองไทยบ้างนะครับ
โอ้โห เมืองไทยนะฮะนี่ต้องอยู่ที่แฟนๆพวกนี้นะฮะทุกคนนะฮะชาวบอยส์ประเทศไทยนะครับเราต้องให้กำลังใจเขานะครับผมนะแล้วก็หวังว่าเขาจะได้กลับมาบ่อยๆด้วย
태 국에서 꼭 수상하실 수 있도록 여기 태국 보이스들이 항상 응원하겠답니다.
홍갑
ขอบคุณค่ะ
เอางี้อ่ะถึงเวลาที่อยากให้ ซีเอ็นบลู นะครับมาฝากอะไรถึงชาวบอยส์ประเทศไทยหน่อยละกันนะครับไหนๆมาถึงเมืองไทยแล้ว
자, 마지막으로
한 명씩 해도 돼.
ทีละคนได้ไหมฮะ
ครับทีละคนครับ
예, 예.
정신이부터.
홈라쿤 일단 어, 또 고, 공항에서부터 너무 맞이를 해주셔가지고 너무 감사드리고요. 내일 있을 공연에서 저희 또 일 년간 못 봤던 만큼 또 그런 스트레스들, 그 다음에 저희가 많이 준비했으니까 콘서트 때 많이 즐기셨으면 좋겠습니다. 감 사합니다.
ก็ ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับตั้งแต่ขอขอบคุณที่มาต้อนรับตั้งแต่ที่สนามบินเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันในวันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการพบกันในรอบหนึ่งปีเพราะฉะนั้นความเครียดที่สะสมมานะครับก็ในวันพรุ่งนี้มาปลดปล่อยมาสนุกกันเต็มที่นะครับ
ครับ
음, 이게 자주 자주 오지도 못하는 그런 나라인데도 이렇게 오랫동안 몇 년 동안 꾸준하게 사랑해주시고 계속 응원해주셔서 너무 감사드리고 어, 공연이 일 년 만인 것 같은데 그 일 년 동안 받은 스트레스 다 풀고 가셨으면 좋겠습니다.
ก็ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาบ่อยนะครับแต่ว่าก็คอยติดตามพวกเราก็เลยรู้สึกขอบคุณนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกครับไม่ได้เจอมาหนึ่งปีความเครียดพรุ่งนี้มาปลดปล่อยเต็มที่เลยฮะ
네, 어, 일단 일 년 만에 콘서트를 하는데 어, 그리고 이렇게 오랜만에 또 기자회견을 하게 됐는데 많이 와주셔서 감사드리고 이렇게 네, 와주신 취재해주시는 분들도 감사드리고 어, 앞으로도 어, 계속해서 한 해 한 해 더 그 한 해 한 해 더 멋진 음악으로 멋진 콘서트로 어, 팬분들 만나 뵀으면 좋겠습니다.
นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับก็ทั้ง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 ที่มาในรอบหนึ่งปีแต่ว่าก็มีมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็รวมถึงขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่มาติดตามพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละครั้งเนี่ยก็จะพยายามแสดงศักยภาพในการเล่นดนตรีที่มีการพัฒนาที่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
네. 어, 데뷔하고 나서부터 매년 이렇게 공연을 하는데 매번 올 때마다 항상 큰 감동을 받고 갔던 것 같아요. 그래서 올해도 너무 지금 당장 내일도 너무 기대되고 어, 작년보다 또 좋은 음악을 또 들려드릴 수 있어서 저희도 너무 행복한 것 같아요. 그래서 함께 더 멋있는 좋은 시간을 만들어 봅시다, 내일.
ตั้งแต่เดบิวต์มานะครับก็มาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่แล้วก็ได้รับความทรงจำดีๆกลับไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งในวันพรุ่งนี้นะครับพวกเราเองก็มีความสุขนะครับที่ได้เตรียมดนตรีที่มีพัฒนาการที่มากขึ้นนะครับมาร่วมสนุกกับพวกเราในวันพรุ่งนี้นะครับก็หวังว่าพรุ่งนี้จะมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ ปรบมือนะครับ ให้กับ ซีเอ็นบลู อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
น่ารักจังเลย แฟนไทย น่ารักจังเลย
พูดชัดมากๆเลยนะครับ Your Thai is so good.
발 음이 너무 좋으십니다.
ครับขอบคุณครับ
ครับ นี่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะแฟนเพลงนะครับทุกคนต้องเตรียมไปสนุกนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าเตรียมไปปล่อยความเครียดพรุ่งนี้พร้อมๆกันแล้วกันนะครับ
내일 준비하시고 그리고 스트레스 풀 준비도 하시고 예.
양양쭈쭈 양양쭈
라나 쭈쭈.
เอางี้ตอนนี้เราขอเชิญสี่คนนะครับถ่ายรูปร่วมกันแล้วกันนะครับผม
그러면 우리 기 자 만 취재 오신 분들 께 사, 사진
네, 아우 멋있게 찍어.
เดี๋ยวจะถ่ายหล่อๆเลยนะครับถ่ายหล่อๆเอ้ย
ครับ ยืนอยู่ตรงกลางเลยครับ
เดี๋ยว เขาบอกว่าถ่ายให้ผมหล่อๆหน่อยนะครับ
อ่าอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมนี่ครับ โอเค we we start we start from okay this side
다음에 이 하시고요. 그 사우디캅 있잖아요. 사우디캅 이거 해주세요.
โอเคครับ
자, 이번에는 왼쪽으로.
ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายครับ โอเค ฝั่งตรงกลางนะครับ
중간, 이제 중간으로 보겠습니다.
ขอด้านนิดนึงนะฮะ เพราะกล้องหลายกล้องอยู่ <laughs> Yeah cheers
ขอบคุณมากครับ 네, 됐습니다.
โอเคครับ
감사합니다.
Thank you ขอบคุณครับ Thank you very much. Thank you. ขอบคุณครับ ครับ
และขอเสียงดังๆให้กับ ซีเอ็นบลู
ขอบคุณครับ Thank you. Bye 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 bye.